ที่ท่านได้มาจังหวัดเลยอยู่บ่อยครั้งเหลือเกินนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่ผมยังไม่ได้มารับตำแหน่งก็ตามนะฮะดังนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราทุกคนนั้นเนี่ยจะได้รับความกรุณานะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง อย่างท่านที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดได้เลยสำหรับเป็นคนไทยที่เหมาะสำหรับบ้านเมืองในอนาคตต่อไปนะครับ ผู้เสียชีวิตสะสมนะครับทั้งหมด แปดสิบสอง คนและท่านว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบสอง คนนั้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการฉีด
เจ็ดสิบหก จังหวัด ไม่นับกรุงเทพนะครับ เมื่อก่อนปิดสมัยประชุมแต่ว่า เวลาไม่พอ เรามาก่อนเวลาเพราะฉะนั้น เรามีสิทธิ์จะได้ดื่มอะไรและทานอะไรที่หนึ่งวัน <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามขออนุญาตมอบหน้ากากให้ท่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ขออนุญาต ดื่มน้ำที่ท่านอุตส่าห์เตรียมไว้ให้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้กันอย่างชัดเจน ในประเด็นที่สองที่ว่านั้นก็คือ แต่ว่าเรามีการบริหารจัดการรายวัน วันนี้เรามีเป้าแต่ว่าเรามีการบริหารจัดการรายวัน วันนี้เรามีเป้า